จอร์เจียอย่าพลาดเดี๋ยวตุรกีซัดไม่ยั้ง ศึกฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนยุโรปครับ คู่ตุรกีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจอร์เจียค่ำคืนนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญของกลุ่มนี้เลยครับเพราะตุรกีต้องการชัยชนะเพื่อตามจ่าฝูงสเปน และสร้างความมั่นใจต่อเนื่องหลังจากนัดล่าสุดถล่มคู่แข่งถึงหกเม็ดขณะที่จอร์เจียทีมเยือนแม้ชื่อชั้นจะเป็นรองครับแต่ก็มีทีเด็ดจังหวะสวนกลับและดาวยิงพลังพลังหนุ่มอย่างคาวิชาคารัสเคเลียที่พร้อมสร้างปัญหาให้แนวรับเจ้าถิ่นได้ทุกเมื่อเกมนี้น่าจะเป็นการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างแนวรุกที่เฉียบคมของตุรกีครับ เกมสวนกลับที่รวดเร็วของจอร์เจียความผิดพลาดเพียงเล็กน้อย อาจตัดสินผลแพ้ชนะเกมนี้ได้เลย ฟุตบอลโลก ค่ำคืนนี้ครับ เราก็ยังอยู่ในทางโซนยุโรปครับก็ช่วงนี้เป็นโปรแกรมฟีฟ่าเดย์ครับทีมชาติต้องบอกว่าเตะกันทีเหลือเกินครับชั่วโมงนี้ก็ต้องฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกวันนี้จัดไปเน้นๆครับสี่คู่ครับทุกคนวันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ทีเด็ดทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นสามดาวและหนึ่งดาววันนี้ครับก่อนอื่นเลยเราไปเช็คและไปดูผลงานของเมื่อวานครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง คู่แรกสโลวาเกียเจอกับลักเซมเบิร์กคู่นี้ต่อสโลวาเกียลูกควบลูกครึ่ง สองศูนย์ ตามนัดครับคู่นี้พอดีคำครับต่อลูกควบลูกครึ่งคู่นี้กินไป คู่สองไอร์แลนด์เหนือเจอกับเยอรมันคู่นี้สกอร์สูงสามลูกครับสุดท้ายยิงกันแค่เม็ดเดียวจริงๆครับเยอรมันบุกชนะ หนึ่งศูนย์ ก็ต้องบอกว่าบอลมีโอกาส ด้วยกันทั้งคู่ครับแต่มันจบแค่เม็ดเดียวมันไม่ควรจริงๆครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับคู่นี้เสียไป คู่ที่สามสโลวีเนียเจอกับสวิตเซอร์แลนด์ครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่า โอ้โหจบ ศูนย์ศูนย์ ครับให้ต่อสวิตทีมเยือนครึ่งควบก็ต้องบอกว่า โอกาสของสวิตเซอร์แลนด์ครับมีมากกว่าจริงๆครองบอลมากกว่าครับแต่สุดท้ายจุดแล้วจุดรอดทำอะไรสโลวีเนียไม่ได้ครับก็เสียไปครับคู่นี้คู่ที่สี่ไอซ์แลนด์เจอกับฝรั่งเศสคู่นี้อยู่บอลรองครับเสมอ สองสอง ยังไงก็กินเต็มครับคู่นี้โอ้โหรองไอซ์แลนด์สองลูกครับสบายสบายเลยครับคู่นี้คู่ห้ายูเครนเจอกับอาเซอร์ไบจานคู่นี้ต่อยูเครนลูกครึ่งครับสองอาเซอร์ไบจานครับโอ้โห มาเล่นดีอะไรนัดนี้ครับยูเครนครับชนะแค่ สองหนึ่ง ครับต่อลูกครึ่งครบสองครับเสียไปครับสำหรับคู่นี้ผลงานของเมื่อวานก็ตามนี้เลยครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มคู่แรกของวันนี้ครับคู่แรกของวันนี้ตุรกีเจอกับจอร์เจียคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม E ตุรกีเจ้าบ้านนัดล่าสุดพวกเขา บุกไปถล่มบัลแกเรียได้ หกประตูต่อหนึ่งในส่วนของจอร์เจียนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับสเปน ศูนย์สอง ตอนนี้ตุรกีเป็นอันดับสองของกลุ่มสามนัดหกคะแนนส่วนจอร์เจียสามนัดสามคะแนนคู่นี้เจอกันนัดแรกเป็นตุรกีครับที่บุกไปเฉือนจอร์เจียได้ สามสอง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นตุรกีต่อครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสาม ตุรกีก็ต้องบอกว่านัดที่ผ่านมาเหมือนอัดอั้นอ่ะโอ้โหไปจัดบัลแกเรียถึงหกเมตรครับก็ต้องบอกว่า หวานเจี๊ยบเลยครับสำหรับนัดที่ผ่านมาของตุรกีครับพวกเขาก็ คงอยากจะเก็บสามคะแนนนะครับวันนี้เพื่อไล่จี้สเปนที่จะต้องมีโปรแกรมเจอกับบัลแกเรียครับเอากันตามตรงอะสเปนค่อนข้างจะเหนือกว่าและมีโอกาสจะเก็บสามคะแนนครับตอนนี้ตุรกีเป้าหมายของพวกเขาคือถ้า ถ้าไม่ได้แชมป์กลุ่มจากสเปนแย่งกับสเปนไม่ได้ก็ขอให้มันเป็นอันดับสองที่ดีของกลุ่ม ก็ยังดีครับเผื่อจะได้ไปเพย์ออฟครับก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้วครับเพราะสเปนก็ต้องบอกว่าเป็นก้างขวางคอชิ้นใหญ่ของพวกเขาเหลือเกินครับเจอกับจอร์เจีย ที่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็ตามสภาพครับทีมมัน ก็เอากันตามตรงว่ามีนักเตะดังๆในทีมแค่ไม่กี่คนครับที่เราพอจะรู้จักก็จอร์จี้มามาดัสวิลลี่ครับผู้รักษาประตูจากลิเวอร์พูลแล้วก็คาวิชาคารัสเคเลียครับดาวเตะจากเปเชครับก็ต้องบอกว่าสองคนคงไม่ไหวครับจะแบกทีมไปให้ไกลกว่านี้ก็คงไม่ไหวครับผมมองว่าตรงเนี้ยตุรกีเป็นต่อค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับด้วยนักเตะที่เล่นในลีกของตัวเองแล้วก็เล่นลีกชั้นนำของยุโรปครับผมมองว่าตรงนี้ ดีกว่าเห็นเห็นครับและฟอร์มก็ดีดีกว่าด้วยครับเกมรุกช่วงหลังของตุรกีเนี่ยดุดันขึ้นจริงๆครับก็ต้องบอกว่าดีขึ้นเรื่อยๆครับ ผมมองว่าคู่เนี้ย เจอกันนัดแรกก็ยิงกันเยอะแล้วมันมีใครมันแล้วก็มันเล่นกันไม่มีใครกลัวใครด้วยครับสำหรับคู่นี้เอากันตามตรงครับเพราะตุรกีเองก็ชั่วโมงนี้เล่นแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับจอร์เจียเองถ้าอยากจะมีเอวในการลุ้นเข้ารอบพวกเขาก็ต้องบุกมาเก็บสามคะแนนให้ได้ผมมองว่าด้วยเงื่อนไขแบบนี้มันจะทำให้คู่นี้มีสกอร์เกิดขึ้นเยอะครับเหมือนนัดแรกที่คู่นี้เจอกันครับจบไปถึงห้าเม็ดผมมองว่าเปิดวันนี้มาแค่สองลูกครึ่งครับสามราคาสกอร์สูงเป็นราคาอะไรที่ก็ต้องบอกว่าน่าไปจริงๆครับถ้าไม่ไปสกอร์สูงก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วครับราคามันร่อใจเหลือเกินครับผมมองว่าคู่นี้จบลงเท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่มั่นใจว่าคู่นี้ยิงรวมกันถึงสามลูกแน่นอนครับด้วยที่ว่าทั้งสองทีมครับเกมรุกก็โอเคใช้ได้ด้วยกันทั้งคู่เกมรับก็ยังมีช่องโหว่ที่ให้คู่แข่งทำประตูได้ครับสำหรับคู่นี้มองว่าสกอร์สูงมีให้เห็นแน่นอนครับคู่นี้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสาม คู่ที่สองของวันนี้โปรตุเกสเจอกับฮังการีคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม F ครับคู่นี้ลงเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราโปรตุเกสนัดล่าสุดเฉือนชนะไอร์แลนด์ช่วงท้ายเกมได้ หนึ่งศูนย์ ในส่วนของฮังการีนัดล่าสุดพวกเขาชนะอาร์เมเนีย สองศูนย์ ตอนนี้โปรตุเกสพวกเขาเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มครับสามนัดที่ผ่านมาเก้าคะแนนเต็มส่วนฮังการีครับอันดับสองของกลุ่มสามนัดที่ผ่านมามีสี่คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นโปรตุเกสที่บุกชนะฮังการีได้ สามสอง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโปรตุเกสเจ้าบ้านต่อสองลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะแพงพอสมควรครับสำหรับโปรตุเกสครับก็เหมือนจะเริ่มต้นดีครับโปรตุเกสนัดแรกถล่มคู่แข่งได้แต่หลังจากนั้นครับพวกเขาทำได้แค่เฉือนคู่แข่ง ก็ต้องบอกว่าทั้งสองนัดที่ผ่านมาของโปรตุเกสไม่กินเดิมพันครับต่อแพงแต่ยิงคู่แข่งแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับ ก็ต้องบอกว่าคู่แข่งเขาเหมือนจะจับทางได้ครับพอเล่นรับลึกๆรับแน่นๆหน้าประตูตัวเองครับโปรตุเกสก็ต้องบอกว่า มักจะไปไม่เป็นเหมือนกันครับอย่างนัดล่าสุดเนี่ยมีโอกาสก่อนครับน่าได้ลูกโทษจากคริสเตียโนโรนัลโดครับแต่ก็ยิงไม่เข้าด้วยก็ทำให้เกมมันตึงครับกว่าจะยิงคู่แข่งได้ก็ต้องโอ้โหช่วงท้ายเกมนู่นเลยครับผมมองว่าโปรตุเกสเริ่มชักจะมีปัญหาแล้วครับเวลาเจอกับคู่แข่งที่รับลึกครับแล้วฮังการีเองก็นัดที่ผ่านมาชนะนะครับชนะเป็นแล้วครับทำให้พวกเขากระโดดขึ้นมาอยู่อันดับสองแล้วก็มีลุ้นนะครับก็ต้องบอกว่า คู่นี้เอากันตามตรงนะโปรตุเกสในบ้านมันค่อนข้างจะเหนือกว่าอยู่แล้วครับเห็นเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าเหนือกว่าจริงๆครับไม่ว่าจะเป็น ตัวผู้เล่น ดาวรุ่งหรือตัวผู้เล่นเก๋าๆครับเรื่องประสบการณ์ผมมองว่าโปรตุเกสมีมากกว่าคู่แข่งอย่างฮังการีครับเพราะฮังการีช่วงหลังๆก็ต้องบอกว่าพวกเขาห่างหายจากรายการใหญ่ๆเมเจอร์ใหญ่ๆไปพอสมควรนะครับแต่ชุดนี้ครับนักเตะฮังการีชุดนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะโอเคครับนำทีมโดยโดมินิก ซบอสไลครับมิดฟิลด์จากลิเวอร์พูลครับมีลอตเคอร์เคสอีกคนครับแบ็กซ้ายจากลิเวอร์พูลครับก็ต้องบอกว่า หลักๆของฮังการีก็เป็นทีมเวิร์คครับช่วยกันเล่นช่วยกันไล่เอาเหนียวเอาแน่นไว้ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าบอลโอ้โหแน่นอนครับจะเป็นโปรตุเกสที่ครองบอลเยอะกว่าโอกาสเข้าทำเยอะกว่าครับแต่ฮังการีก็คงรู้ตัวเองดีคงไม่เปิดหน้าแรกครับคงจะเล่นตามเกมของตัวเองที่กุนซือวางไว้ครับ คือการรับเหนียวๆแน่นๆหน้าประตูตัวเองครับเหมือนนัดที่ผ่านมาที่ไอร์แลนด์เขาเล่นกับโปรตุเกสนะครับพวกเขาคงศึกษาและดูวิธีการเล่นของไอร์แลนด์ครับว่าควรจะเอา โปรตุเกสยังไงครับถึงจะเอาอยู่ครับผมมองว่าอย่างนั้นนะครับโปรตุเกสคงจะเหนื่อยแน่นอนครับกับการที่จะต้องเจาะถึงสามเมตรครับเพื่อกินเต็มกับราคานี้ตัวผมมองว่ามันแพงแพงจริงๆครับแพงไกลเหลือเกินครับราคาต้องบอกว่าโอ้โหเปิดมาได้โอเวอร์มากครับเปิดมาได้ โอ้โหมันมันไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่เอาตามตรงนะผมก็ไม่คิดว่าโปรตุเกสจะต่อแพงอะไรขนาดนี้ครับ ผมว่า เต็มที่นะโปรตุเกสให้ชนะสองเม็ดครับเจ้ากับราคานี้เลยครับผมมองว่าโปรตุเกสไม่ไม่ถล่มอะไรสามเม็ดสี่เม็ดอะไรขนาดนั้นครับฮังการีเองก็ไม่ได้หมูอะไรขนาดนั้นเจอกันนัดแรกก็เฉือนกันแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับคู่นี้ผมมองว่าจะสนุกครับและในท้ายที่สุดผมผมมองว่าถ้าจะมีการเกิดแพ้ชนะขึ้นผมมองว่าไม่ให้เกินสองลูกครับขออยู่บอลรองแล้วกันครับคู่นี้ผมมั่นใจว่าฮังการีเตรียมตัวมาดีและก็จะไม่แพ้ขาดครับคู่นี้รองฮังการีที่ราคาสองลูกครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับอัสลีอิตาลีเจอกับอิสราเอลคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม ไอ ตีหนึ่งสี่สิบห้าอิตาลีนัดล่าสุดไปชนะเอสโตเนีย สามหนึ่ง ในส่วนของอิสราเอลนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับนอร์เวย์ ศูนย์ห้า ครับตอนนี้อิตาลีเป็นอันดับสองของกลุ่มห้านัดที่ผ่านมาสิบสองคะแนนส่วนอิสราเอลหกนัดที่ผ่านมามีเก้าคะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นอิตาลีที่เฉือนชนะอิสราเอลไป ห้าสี่ ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอิตาลีเจ้าบ้านต่อสองลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เปิดมาค่อนข้างจะสูงและแพงอีกแล้วครับอิตาลีครับก็ต้องบอกว่าหลังจากที่พวกเขาครับเปิดหัวด้วยการแพ้ให้กับนอร์เวย์ครับแต่หลังจากนั้นสี่นัดติดพวกเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าการเก็บชัยชนะที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมันผมมองว่ายังไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่คือชนะแบบตามฟอร์มนั่นแหละครับแต่กว่าจะชนะแต่ละนัดได้ก็ต้องบอกว่าหืดจับพอสมควรครับโอ้โห ถึงแม้จะมีนัดที่ถล่มคู่แข่งได้บ้างแต่ก็ผมก็มองว่ากว่าจะทำได้กว่าจะยิงได้ก็ต้องเหนื่อยพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่าอิตาลีก็เหมือนจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่ายถ่ายนักเตะครับจาก ตัวเก่าๆสู่รุ่นใหม่ๆผมมองว่ายังไม่ค่อยมีประสบการณ์กับรายการใหญ่ๆแบบนี้ครับอิตาลีครับมีเหวอให้เห็นเป็นบางจังหวะครับแล้ววันนี้เจอกับอิสราเอลที่คู่เนี้ยเจอกันนัดแรกสู้กันได้สนุกสนานเหลือเกินครับสู้กันแบบยันนาทีสุดท้ายเลยครับผมมองว่า รูปเกมคงจะไม่ต่างอะไรจากนัดนั้นครับทั้งสองทีมครับแสดงให้เห็นครับว่าเกมรุกของทั้งสองทีมที่เจอกันเนี่ยมันฝากความหวังได้ทั้งสองทีมแล้วครับไอ้เกมรุกเนี่ยไว้เนื้อเชื่อใจได้เลยครับเกมรุกครับแต่เกมรับครับทั้งสองทีมเนี่ยมันยัง มีให้เห็นเลยครับว่ายังเสียประตูเยอะด้วยกันทั้งคู่อย่างอิตาลีเจ้าบ้านตอนเนี้ยเกมผ่านไปห้านัดพวกเขาเสียไปถึงแปดประตูก็ต้องบอกว่าถ้าทีมจะไปฟุตบอลโลกครับคือมันต้องมีค่าเฉลี่ยอะไรที่ดีกว่านี้ครับอิตาลีตอนนี้คะแนนตามหลังนอร์เวย์ครับอยู่ถึงหกคะแนนนะครับถึงแม้จะเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดแต่ก็บอกเลยครับว่ายากจริงๆครับจะไปไล่นอร์เวย์เพราะนอร์เวย์ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะร้อนแรงเหลือเกินตอนนี้เป้าหมายของพวกเขาก็คงจะเป็นอันดับสองที่ดีของกลุ่มครับ คือรักษาอันดับสองไว้ให้ได้แล้วก็พยายามเก็บคะแนนยิงประตูให้ได้เยอะๆครับแต่ถ้าวันนี้ดันทะลึ่งแพ้ให้กับอิสราเอลมาแล้วก็ก็ต้องบอกว่างานหยาบจริงๆครับถ้าพวกเขาแพ้วันนี้นะอาจจะไม่ได้ไปบอลโลกด้วยซ้ำไปครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่า เป็นอีกคู่หนึ่งที่ต่อกันแพงและผมมองว่าไม่น่าจะยิงกันขาดครับเพราะคู่นี้เจอกันนัดแรกก็อิสราเอลก็ไม่ได้กลัวอะไรอิตาลีขนาดนั้นครับวันนี้พวกเขาก็ พร้อมที่จะมาสู้พร้อมที่จะมาแลกครับถ้าพวกเขาไม่เก็บอิตาลีนัดนี้อิสราเอลพวกเขาก็จบเส้นทางในการจะไปฟุตบอลโลกในปีหน้าครับผมมองว่าอิสราเอลวันนี้ก็ใส่สุดเหมือนกันครับอิตาลีเองก็สุดเหมือนกันครับวันนี้ทั้งสองทีมต้องการสามคะแนนครับเพื่อจะไปฟุตบอลโลกครั้งหน้ายังไงไม่มีใครยอมใครแน่นอนและจะทำให้รูปเกมมันสูสีกันครับสำหรับวันนี้ผมมองว่าราคาสองลูกของอิตาลีมันแพงไปโหดไปสูงไปจริงๆครับถ้าจะมีผู้มีผู้แพ้มีผู้ชนะตัวผมเต็มที่ มองยังไงก็ไม่มีการถล่มแบบ สามศูนย์ สี่ศูนย์ แน่นอนครับสำหรับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมบอกเลยครับว่าบอลรองเอาอยู่แน่นอนครับสำหรับคู่นี้รองอิสราเอลที่ราคาสองลูกครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่สี่คู่สุดท้ายของวันนี้ครับเราอย่าเพิ่งรีบหนีกันไปไหนคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่คนไทยเราแฟนบอลไทยเราให้ความสนใจครับลัตเวียเจอกับสิงโตน้ำเงินคราม อังกฤษครับคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราเป็นการเจอกันของกลุ่มเครัสเวียนัดล่าสุดเสมออันดอร่า สองสอง ส่วนอังกฤษนัดล่าสุดพวกเขากระชับมิตรชนะเวลมาสามประตูต่อศูนย์ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปถล่มเซอร์เบียถึง ห้าศูนย์ ครับตอนนี้รัสเวียอันดับสี่ของกลุ่มครับหกนัดที่ผ่านมามีแค่ห้าคะแนนส่วนอังกฤษเป็นจ่าฝูงครับห้านัดมีสิบห้าคะแนนเต็มคู่นี้เจอกันนัดแรกอังกฤษชนะรัสเวียไป สามศูนย์ ราคาวันนี้เปิดมาเป็น อังกฤษทีมเยือนต่อสามลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครึ่งก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ต้องบอกว่าต่อแพงจริงๆครับเพราะบอลมันค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับลัตเวียก็ถามว่ามาถึงตรงนี้ก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับก็ลงเตะให้มัน ครบโปรแกรมตามโปรแกรมเท่านั้นเองครับก็ มีโอกาสเจอกับทีมใหญ่วันนี้ในบ้านของตัวเองก็คงเรียกว่าเอาประสบการณ์แล้วกันครับเล่นต่อหน้าแฟนบอลก็คงจะเล่นเพื่อแฟนบอลนะครับก็ลงไปวันนี้ก็สู้เต็มที่ครับถึงรู้ว่าสู้ไม่ได้แต่พวกเขาก็อยากจะสู้อยากจะลองครับว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนครับ ก็ต้องบอกว่าต้องพัฒนากันต่อไปครับสำหรับ ลัตเวียครับ ส่วนอังกฤษเองก็ต้องบอกว่าแทบจะแบเบอร์แล้วครับเอากันตามตรงตรงนี้เนาะ มัน โปรแกรมของพวกเขาเหลืออีกสามนัดครับอังกฤษแล้วนำที่สองอย่างแอลเบเนียที่แข่งมากกว่าพวกเขาหนึ่ง หนึ่งนัดครับอยู่ถึงสี่คะแนนถ้าวันนี้ชนะได้พวกเขาเตะเท่ากันก็จะห่างถึง เจ็ดคะแนนก็ต้องบอกว่าพวกเขาลอยลำนะครับวันนี้พวกเขาก็คงจะ อยากชนะเพื่อการันตีเป็นที่หนึ่งของกลุ่มไปเลยครับผมมองว่าวันนี้ยังไงก็คงเป็นอังกฤษครับคงไม่ปล่อยโอกาสแบบนี้หลุดลอยไปแน่นอนครับแต่มันด้วยราคาที่เปิดมาตั้งต่อทั้งสามลูกครับต้องยิงถึงสี่ถึงห้าถึงจะกินเต็มก็ต้องบอกว่า โอ้มันเป็นอะไรที่เหนื่อยพอสมควรครับลัตเวียเองก็คงไม่ยอมให้พวกเขาครับอังกฤษมาเคี้ยวง่ายๆเหมือนกันครับถ้ารู้ว่าจะแพ้ก็ขอให้แพ้ช้าที่สุดครับรู้ว่าจะโดนยิงก็ขอให้โดนยิงน้อยที่สุดนะครับประมาณนั้นอยู่แล้วครับลัตเวียเจ้าบ้านก็คงคิดประมาณนี้ครับส่วนอังกฤษเองก็ประคองตัวเองครับให้มันชนะครับเพื่อการันตีการได้ไปฟุตบอลโลกครั้งหน้าครับผมมองว่ารูปเกมวันนี้ยังไงก็คงเป็นอังกฤษที่ครองบอลเยอะกว่าแต่ผมจะมองว่าจังหวะสุดท้ายของอังกฤษวันนี้คงจะไม่มากเท่าไหร่ครับผมมองว่าพวกเขา เน้นไปทางผลการแข่งขันมากกว่าครับไม่จำเป็นต้องไปถล่ม สี่ห้าศูนย์ ครับประคอง สองศูนย์ สามศูนย์ ก็โอเคแล้วครับเพราะอังกฤษในยุคของโทมัสทูเคิลผมเห็นหลายๆนัดแล้วว่าไม่จำเป็นครับถ้าไม่มีโอกาสก็ไม่ยิงคู่แข่งครับไม่จำเป็นต้อง ต้องไปไล่ถล่มคู่แข่งอะไรขนาดนั้นครับแต่จะเห็นจุดเด่นชัดๆเลยคือเกมรับที่เสียประตูค่อนข้างจะน้อยครับอังกฤษตอนนี้เล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกมาห้านัดยังไม่เสียประตูสักลูกเลยครับก็ต้องบอกว่าแต่ละนัดพวกเขาครับ เห็นหลายๆนัดครับบางทีครับต่อ สามลูกต่อสี่ลูกครับก็ไม่เคยยิงถึงสักนัดเลยครับคือเล่นเอาแค่ประคองเอาผลการแข่งขันเท่านั้นเองแล้วผมก็มองว่านัดนี้อังกฤษก็จะประคองตัวเองให้ชนะครับเต็มที่ผมให้ สองศูนย์ สามศูนย์ แค่นั้นเองครับผมมองว่าลัตเวียเจ้าบ้านครับ จะ ลงไปเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียผมอาจอาจมันอาจจะทำให้ผลงานทีมดีขึ้นครับเพราะเล่นในบ้านของตัวเองด้วยครับสำหรับคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่ผมมั่นใจว่าบอลรองเอาอยู่ครับถึงแพ้แต่ก็แพ้ไม่ขาดครับคู่นี้ขอรองลัตเวียที่ราคาสามลูกถ้วนๆสามลูกพอดีเป๊ะครับ เรียบร้อยครับสี่คู่วันนี้ก็ต้องบอกว่าคัดสรรมาแบบเด็ดๆให้ทุกคนทั้งนั้นครับก็วันนี้ก็สี่คู่ครับหนึ่งตัวสามดาวแล้วครับก็แล้วก็หนึ่งดาวครับสามคู่สามตัวครับเป็นบอลชุดบอลสเต็ปไปครับมีอะไรกันบ้างครับหนึ่งดาวครับวันนี้จัดไปเลยครับสามคู่ครับผมให้เลยครับสามตัวหนึ่งดาววันนี้ขออยู่บอลรองหมดละกันครับรองฮังการีสองลูกรองอิสราเอลสองลูกรองลัตเวียสามลูกครับบอลชุดบอลสเต็ปวันนี้ที่ให้ไปประจำช่องวันนี้ขอเป็นสิงห์บอลรองละกันครับส่วนตัวสามดาวตัวหนักตัวเน้นครับบอลเต็งบอลเน้นวันนี้ไปที่ตุรกีเจอกับจอร์เจียครับผมมั่นใจว่าคู่เนี้ยยังไงก็ออกสูงครับเพราะคู่นี้เจอกันเมื่อไหร่มันตลอดครับเลยจัดให้เป็นตัวสามดาวเลยครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าฟุตบอลก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ